อุ้ยวันนี้หมานเห็ดระโงกอยู่นะครับทุกคน
ได้เห็ดระโงกแดงอยู่นอกบ่าวไทย
เพิ่งหาที่แรกครับ
ที่ที่เข้าไปหารอบแรกไม่ได้หาเนาะไปนอน
มา มาตอนดึกก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะครับทุกคนไม่ได้ว่ามาหา
ไม่ได้ส่องทั้งคืนเนาะ
อาศัยว่ามาหาก่อนเขาครับ
ไปหา
อาศัยว่าตื่นมาแล้วได้หาเลย
ไป
ออกเห็ดผึ้งแดงเลยครับ เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ สวยมากเนาะสาวเปีย
ค่ะ เมื่อวานสาวเปียมาได้ไข่ มีแต่สวยๆ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมครับผมพิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าเมืองบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เมื่อวานก็มาถึงป่าประมาณเที่ยงคืนเนี่ยแหละครับ <coughs> ได้ ส่องเห็ดไปแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็นอนครับตื่นมาประมาณตีห้าก็ได้หาเห็ดต่อครับผม ตอนนี้ก็ได้เห็ดพอสมควรครับทุกคนตอนนี้ก็จะได้เป็นเห็ดผึ้งข้าวนะครับผึ้งแดงคาม แล้วก็พวกเห็ดขาวเห็ดดินเนี่ยแหละครับผมเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งเลือดหมานพอสมควรอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะล้อหาเห็ดต่อครับ เอาละครับทุกคนก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของบ่าวไทยและสาวเปียนะครับ ไปรอลุ้นรอรับชมกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมันกระเพ็ดระโงกแดงครับ วันนี้เมื่อตอนกลางคืนเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับวันนี้ ไข่เห็ดระโงกขาวครับออกกับเห็ดระโงกแดงนะครับทุกคน
อะไรจะมาออกที่เดียวกันเนาะ ออกมั่วไปหมดเลยค่ะ
เริ่มออกเนาะสาวเบียร์เห็ดระโงก
ค่ะ
รอแดดอีกสองสามวันครับทุกคนเมื่อเมื่อวานฝนก็ยังตกอยู่ เห็ดผึ้งขาลายครับ ขาใหญ่ๆเลยเนาะสาวเปีย
ขายผึ้งขาลาย
เห็ดผึ้งนกยูงครับ ตรงนี้น้องดอกแดงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งข้าวดงเนาะสาวเปีย
ค่ะ จะออกบ่นอบ่าวไทย มีดอกเล็กเยอะมากเลยค่ะ
หลังจากนอนพักฟื้นร่างกายกันครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาหมาเห็ดผึ้งข้าวดงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกสวยๆนะครับ พุ่มเดียวครับ เห็ดผึ้งดำพุ่มหนึ่งครับ เห็ดอะไรครับโอ้ยเห็ดอะไรเปีย ผึ้งแดงคามเนาะ
ค่ะ
อีกดอกนึงครับ ผึ้งแดงคามครับ ดอกนี้สวยมาก มีจีเล็กๆด้วยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกสวยๆเลยครับ
นกยุงค่ะ กำลังออกเนาะ
กำลังออกใหม่ครับ ดอกหลงเหลือเนาะ <laughs> เห็ดผึ้งไข่ครับ
กำลังออกเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะไล่ดูที่เราปกไว้เมื่อวานเนาะสาวเปีย
ค่ะ เมื่อวานก็เอาไว้เยอะอยู่ค่ะ
ให้สาวเปียมาอัปเดตตะกร้าหน่อยเด้อเก็บเสร็จ นี่ครับทุกคนผลงานหมานอยู่เนาะ
ได้เกือบครึ่งแล้วค่ะ อีกดอกนี้ค่ะ
อุ้ยสาวเปียเห็ดผึ้งแดงน่ะข้างใน
อุ้ย ออกด้วยกันเลยค่ะ
เป็นพุ่มเลยครับเห็ดผึ้งแดง น้องกำลังออกใหม่เนาะ
ค่ะ
ดอกเล็กเราก็จะเอาไว้นะครับ
กำ กำลังออกค่ะ
เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดแดงก่อครับ สาวเปียเจอเป็นพุ่มเลย ไม่ใช่ที่เมื่อวานเนาะสาวเปียคนละที่
ค่ะคนละที่
หรือที่เมื่อวานเราก็จะเดินไปดูเหมือนกันครับ
ที่เราเก็บเยอะๆเราก็จะไปดูนอกขากลับ ดูค่ะ
อุ้ยมองไม่เห็น เห็นไหมครับ
มาเบาได้ กี่ดอกคนนี้ไม่ได้นับเลย
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน
กำลังออกเนาะ โอ้โห เต็มมือเลยค่ะ
เห็ดละโงกขาวดอกแรก ไม่ใช่เนาะเราได้ไข่แล้วตอนดึก
โอ้ คืออยู่ลึกแท้
น้องติดรากไม้ ลึกมาก เห็ดละโงกแดงครับกี่จูมสาวเปีย
สองค่ะ
ออกตรงที่เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
ค่ะ
ผึ้งนกยูงครับ ดอกสวยๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ยขายาวมากครับดอกนี้ ดอกสวยเนาะสาวเบียร์แบบนี้
ค่ะ โอ้โห ขาอย่างยาวเลยค่ะ
พวกกูก็หมุนอยู่ดิ
ดอกนี้ สวยมากเลยค่ะ
รกมากเลยครับตรงนี้เดี๋ยวให้สาวเปียออกมาให้ดู สวยๆเลยครับ
ก็เห็น ก็จังยางวนไปอยู่
เห็ดระโงกแดงครับ กำลังออกครับเห็ดระโงกครับ
อืม
เมื่อกี้บ่าวไทยก็เจอโอ้ยบานทิ้งหมดครับเสียดายเมื่อวานน้องน่าจะเป็นไข่
กำลังขึ้นใหม่ค่ะ เห็ดระโงกแดง
อุ้ยวันนี้หมาเห็ดระโงกอยู่นะครับทุกคน
ได้เห็ดระโงกแดงอยู่นอกบ่าวไทย
เพิ่งหาที่แรกครับ
ที่ที่เข้าไปหารอบแรกไม่ได้หาเนาะ ไปนอน
มา มาตอนดึกก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะครับทุกคนไม่ได้ว่ามาหา
ไม่ได้ส่องทั้งคืนเนาะ
อาศัยว่ามาหาก่อนเขาครับ
ไปหา
อาศัยว่าตื่นมาแล้วได้หาเลย
ไป
ออกเห็ดผึ้งแดงเลยครับ ผึ้งนกยุงครับ สาวเปียเจอเห็ดผึ้งนกยุงหมู่หนึ่งครับ
สวยมากเลยค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆนะครับ
ดอกนี้น้องโดนแมลงกินแต่ขายังอ้วน
ดอกสวยนะครับจะโดนแมลงกิน
ตรงนี้เราเจอ กลุ่มหนึ่งอยู่เนาะ กลุ่มใหญ่อยู่เนาะบ่าวไทย
เยอะอยู่ครับห้าหกดอกเจ็ดดอก โอ้ยดอก สมบูรณ์มากครับทุกคนดอกนี้ขาใหญ่มาก
โอ้ย ขาอย่างยาวเลยค่ะ ดอกเล็กดอกหนึ่งข้างใน
สวยมากเลยครับ พุ่มเดียวครับทุกคน เจอเห็ดพุ่งผึ้งแดงคามครับสามสี่ดอก
บ่าวไทยเจอพุ่มหนึ่งค่ะ
ดอกสวยมากครับทุกคน โอ้ยออนซอนดอกน้อง
มีแต่ดอกสวยๆเนาะ
มีแต่ดอกขาตั้นครับ ห้าดอก สวยๆครับ เห็ดผึ้งขมิ้นข้างทางครับ
โอ
ออกข้างถนน้เลยครับทุกคน
ดอกแบบสมบูรณ์เลยค่ะ
ดอกสวยมาก ผึ้งขาลายครับ
ออกด้วยกันเลยค่ะดอกแฝดโอ้ยขายังสวย ดูค่ะ
ดอกน่ารักมากครับ เห็ดระโงกกำลังออกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้พอสมควรอยู่นะครับเห็ดระโงก
หมานอยู่เนาะบ่าวไทยวันนี้
เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้เห็ดระโงกถึงโลหรือเปล่า
ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะหรือโทรติดต่อก็ได้ค่ะ
ใกล้ๆกันเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะเมื่อวานน้องคงเป็นไข่เล็กเห็ดระโงกแดงแบบนี้สีสวยนะคะแต่ดอกน้องจะแบบออกเล็กๆหน่อย
เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ สวยมากเนาะสาวเปีย
ค่ะเมื่อวานสาวเปียมาได้ไข่มีแต่สวยๆ
โอ้ยดูดอกหลังครับทุกคน น่าสงสารมาก
น้องโดนแมลงกินหมดค่ะนี่โอ้ดอกนี้เปื่อยแล้ว
สวยมากเลยครับตรงนี้
น้องเริ่มเน่าแล้วค่ะ
เห็ดระโงกแดงข้างทางครับ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ
วันนี้ก็หมานอยู่เนาะเห็ดระโงก
โอ้ย เป็นเห็ดผึ้งแดงที่แปลกมากครับ
ค่ะ
ไข่เห็ดระโงกแดงครับ ต่อแถวกันเลยครับทุกคน เกือบสิบอยู่เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ถึงสิบอยู่บ่ ถึงแล้วเนาะผมว่า
ถึงอยู่มั้ง น่าจะถึงค่ะ สามแล้ว อืม สี่ ห้า
เหมือนจะมีรถมาเลย
หก เจ็ด แปด
อันนี้พี่ใหญ่สุด ดอกนั้นก็ใหญ่ครับ แต่โดนแมลงกิน
เก้า สิบ สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ดดอกครับ
แต่ดอกเล็กเราก็เหลือไว้อยู่เนาะ มีดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ค่ะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆนะครับ
ส
ผึ้งนกยูงครับ
สาวเปียยังไม่ได้เอาเห็ดไปใส่ตะกร้าเลยค่ะ เจอเห็ดผึ้งมองเยอะด้วย
เป็นพุ่มเลยครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
หมู่จากเมื่อกี้เลยเนาะบ่าวไทย
ต่อจากเมื่อกี้ครับ ใกล้ๆกัน
ลองออกเหยียบออกมาฝั่งนี้ค่ะ แต่ดอกขาวอ้วนๆเลยค่ะ
โอ้ยน้องโดนเหยียบครับ เรียงตัวกันสวยๆแล้วครับ เห็ดผึ้งขาลาย ขาใหญ่มากเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานของบ่าวไทยและสาวเปียทั้งคืนกันครับผม หมานโพดโพครับทุกคน ผลของการมาแต่งคืนครับ อุ้ย เห็ดปีจะดอกสวยๆครับทุกคนออนตอนเห็ดเจ้าของ วันนี้เห็ดที่จะได้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะครับหรือเห็ดผึ้งมอง เห็ดผึ้งดำครับผมแล้วก็ เห็ดผึ้งแดงคามครับหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่า แล้วก็เป็นเห็ดหน้าผึ้งหน้าห่อนะครับ เห็ดผึ้งนกยุงครับผมเห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกขาวเห็ดหลังเขียวเห็ดผึ้งข้าวคำเห็ดผึ้งข้าวดง ก็เป็น เห็ดแดงเห็ดขาวพวกเห็ดตระกูลเห็ดดินเนี่ยแหละครับทุกคนถือว่าหมาอยู่ครับทุกคนวันนี้ รวมๆแล้วครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม พิกัดวันนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญจริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเป๊ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ